แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มหนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ หน้าสาม อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ข้อสี่ เขียนในรูปกระจาย ข้อหนึ่ง เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบหก เขียนในรูปกระจายเท่ากับ เจ็ดพัน บวก สามร้อย บวก ห้าสิบ บวก หก ข้อสอง สองหมื่นเก้าพันหกร้อยสามสิบสอง เขียนในรูปกระจาย เท่ากับ สองหมื่น บวก เก้าพัน บวก หกร้อย บวก สามสิบ บวก สอง ข้อสาม เก้าหมื่นสองพันห้าร้อยเอ็ด เขียนในรูปกระจาย เท่ากับ เก้าหมื่น บวก สองพัน บวก ห้าร้อย บวก หนึ่ง ข้อสี่ ห้าหมื่นสี่ร้อยสี่สิบ เขียนในรูปกระจาย เท่ากับ ห้าหมื่น บวก สี่ร้อย บวก สี่สิบ ข้อห้า แปดหมื่นแปดพันแปดสิบแปด เขียนในรูปกระจาย เท่ากับ แปดหมื่น บวก แปดพัน บวก แปดสิบ บวก แปด ข้อห้า เขียนวงล้อมรอบจำนวนทุกจำนวนที่สอดคล้องกับข้อกำหนด ข้อหนึ่ง จำนวนที่มากกว่า หกหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสี่ ก็คือ เจ็ดหมื่น กับ หกหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า วงล้อมรอบจำนวนที่หนึ่งกับจำนวนที่สาม ข้อสอง จำนวนที่น้อยกว่า แปดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ก็คือ แปดหมื่นห้าพันเก้าสิบเก้า กับ แปดหมื่นห้าพันห้าสิบเอ็ด วงล้อมรอบจำนวนที่หนึ่งกับจำนวนที่สี่ ข้อ สาม จำนวนที่มากกว่า สองหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า แต่น้อยกว่า ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบ ก็คือ สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม สองหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด วงล้อมรอบจำนวนที่ หนึ่ง สอง และ สี่ ข้อ สี่ จำนวนที่น้อยกว่า เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเก้า แต่มากกว่า เจ็ดหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบหก ก็คือ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันหกสิบเก้า เจ็ดหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสามร้อย อยากเก่งคณิต คิดถึงคุณครูผึ้ง แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มหนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ หน้าสาม